ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Adobe Animate เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำข้อสอบใน Adobe Animate นะครับผม โดยเป็นข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับผมประมาณ 5 ข้อนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็มาสร้างหน้า state ก่อนนะครับผม พอเราได้หน้า state นี้มาแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะมาทำการเปลี่ยน layer ตรงนี้เป็นข้อสอบนะครับผม แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่ง layer นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผลคะแนนนะครับ แล้วก็กลับมาที่ layer ข้อสอบนะครับผม แล้วก็เริ่มทำกันเลยนะครับ มาที่อันดับแรกนะครับ Text Tool นะครับผม เขียนตรงนี้นะครับว่าแบบทดสอบนะครับ พอได้แล้วนะครับผม แล้วก็จัดให้มันวางให้มันสวยงามนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะมาทำโจทย์นะครับ โดยเฟรมแรกนะครับ เราก็จะเป็นข้อที่1นะครับ โดยโจทย์แรกจะเป็น6บวก4นะครับผม เราได้ประมาณนี้แล้วก็มาทำ choice นะครับ 3 choice choice แรก6บวก4เท่ากับ 9 ได้แล้วก็ก๊อปได้นะครับผม อันนี้เป็น 10 นี่เป็น 8 นะครับ โอ้ ลืมบอกไปเลยนะครับผม ไอ้พวกนี้ทั้งหมดนะครับผมจะใช้เป็นรูปแบบ static text นะครับ เพื่อเป็นการโชว์ตลอดเวลานะครับ ต่อไปก็จะมาทำปุ่มนะครับ ไว้กดตอบนะครับ โดยใช้ Overtool นะครับ ทำปุ่มประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาคุมแล้วก็คลิกขวานะครับ ทำ convert to symbol นะครับ หรือคีย์ลัด F8 นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับเป็นปุ่ม เราก็จะได้ symbol นะครับ อยู่ตรงนี้ library นะครับ ต่อไปครับก็ทำการ copy symbol ออกมานะครับ โดยที่มาวางให้ครบ 3 ข้อ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ layer ผลคะแนนนะครับผม แล้วก็จะมาทำผลคะแนนนะครับ ตรงมุมบนขวานะครับ ก็ลาก Text Tool มานะครับ ก็เขียนคำว่าคะแนนนะครับ ได้นี้ครับ ก็จะเรียงให้สวยงามนะครับผม ต่อไปก็ใช้ Text Tool เดิมนะครับ มาทำตรงนี้นะครับปึ๊บ แต่ตรงนี้นะครับ เราจะใช้เป็น Dynamic Text นะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อให้มันด้วยนะครับ เป็น kk นะครับ ก็ทำให้สวยงามนะครับ จับมาพอได้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาเปลี่ยนชื่อของปุ่มเราด้วยนะครับ เป็นปุ่มแรกนะครับ ผมจะตั้งเป็น s1 นะครับ ก็คือข้อที่1เอ้ยข้อที่1นะครับ แล้วก็ underscore 1นะครับ ก็คือ choice 1นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น s1 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ underscore 1นะครับ เอ้ย underscore 2นะครับ ก็เป็นข้อ2 choice ที่2แล้วก็ s1 นะครับ underscore 3นะครับ choice ที่3ก็ต่อไปเราก็จะมาทำอีก 4 ข้อนะครับผม โดยการที่เพิ่มตรงนี้นะครับ เฟรมที่2แล้วก็ insert keyframe มานะครับ อันนี้ก็ insert keyframe มา จนถึงเฟรมที่5นะครับ ไอ้คะแนนนี้ก็เหมือนกันนะครับผม insert ใช้เป็น insert frame เอานะครับต่อไปข้อนี้นะครับ ข้อที่2ก็จะเปลี่ยนโจทย์นะครับ จะเป็น 11 นะครับ บวก 4 ก็อันนี้เป็น 15 เป็น 14 นะครับ อันนี้ก็เป็น 13 เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อปุ่มตรงนี้ด้วยนะครับผม เป็น s2 underscore 1 ก็คือข้อที่2 choice 1นะครับ ตรงนี้ก็เป็น s2 underscore 2นะครับ s2 underscore 3 เสร็จแล้วก็ทำข้อที่เหลือนะครับ ต่อไป อ่ะพอเราทำครบทุกเฟรมแล้วนะครับผมต่อไปก็จะมาทำอีกหนึ่ง layer นะครับผมเป็น Action นะครับหรือ layer ที่เราเอาไว้เขียนสคริปต์นะครับ แล้วก็ทำการ insert keyframe นะครับให้ครบ5 layer เอ้ย5เฟรมนะครับ พอเรา insert keyframe ครบ5เฟรมแล้วนะครับเราก็จะมาที่เฟรม1นะครับกดคลิกขวาแล้วก็ action นะครับ แล้วก็ code ครับก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ไว้ในใต้ description ให้นะครับผม ก็จะเป็นประกาศตัวแปรตรงนี้นะครับเป็นคะแนนนะครับแล้วก็เป็น number เท่ากับ0นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนบวกๆนะครับก็ ถ้าตอบถูกก็จะบวกทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อที่ผิดนะครับเราก็จะใส่ slash 2ตัวกั้นไว้นะครับมันก็จะไม่อ่าน อันนี้นะครับแล้วมันก็จะ มาที่ code บรรทัดถัดไปเลยนะครับผมไอ้ที่ไม่ใส่ก็คือข้อที่ถูกนะครับก็คือถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะบวก1คะแนนนะครับ แล้วก็ Ctrl Enter ดูนะครับ ถ้าเราตอบผิดนะครับคะแนนก็จะเป็น0นะครับ แล้วก็กดดูใหม่ ถ้าเราตอบถูกนะครับก็จะเป็น1คะแนนนะครับตรงนี้ แล้วเราก็ทำนะครับให้ครบ5เฟรมนะครับผม โดยเปลี่ยนแค่ ตรงนี้นะครับชื่อ แล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมก็ทำให้ครบทั้ง5 layer เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปนะครับตั้งแต่เฟรมที่2ถึงเฟรมที่5นะครับให้ลบ2บรรทัดบนออกนะครับผม อ่ะ พอเราลบบรรทัดที่1กับบรรทัดที่2เสร็จนะครับเราก็จะมาทำข้อที่ถูกนะครับผมโดยมาที่ ข้อ2นะครับ ข้อที่ถูกเราก็คือข้อ1นะครับผมเราก็จะลบ slash ออกนะครับผมแล้วก็มาใส่ที่ ข้อที่ผิดไปนะครับข้อ3นะครับผมข้อที่ถูกคือ ข้อ3นะครับ ลบออกนะครับผมแล้วใส่ slash ข้อที่ผิดไป ข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ถูกคือข้อ 1 นะครับผม ลบ slash ออกนะครับแล้วไปใส่ที่ข้ออื่นนะครับผม ข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ถูกก็คือข้อ 1 นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ ลบออกแล้วใส่ slash ที่ข้ออื่นนะครับผม ต่อไปก็ Ctrl Enter นะครับดูผลลัพธ์ครับ6บวก4ก็เป็น 10 นะครับ อันนี้เป็น 15 นะครับ ก็ 2 คะแนนแล้ว ก็อันนี้เป็น 11 นะครับ เป็น 3 คะแนนนะครับผม อันนี้เราจะลองตอบผิดนะครับ อันนี้ตอบ 19 เนาะ เราก็จะมาตอบ 18 ดู อ่ะ คะแนนก็จะไม่ขึ้นนะครับ เพราะเราตอบผิด อันนี้เป็น 27 นะครับ ก็ตอบ ก็ถูกแล้วครับ อ่ะ ต่อไปเราก็จะทำคะแนนรวมนะครับ ผลคะแนนรวม แล้วก็ มาเพิ่ม layer นะครับ ตรงข้อสอบนะครับอ๋อขออภัยครับ เพิ่มเฟรมนะครับ เป็น insert keyframe นะครับ แล้วก็ insert ตรงนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็จะลบข้างล่างออกครับผม ก็เขียนคำว่าคะแนนรวมนะครับ โอเคครับ จัดให้สวยงาม ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเพิ่มอีกหนึ่งเฟรมนะครับ ตรง Layer Action นะครับ แล้วก็กด Action นะครับ แล้วก็มาที่เฟรม 5 นะครับ แล้วก็จะใช้ code ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ได้มาแล้วนะครับ ก็มาเขียนตรงนี้ ปึ๊บ ก็ลอง Ctrl Enter ดูนะครับผมจะตอบมั่วไปเลยนะ ตอนนี้ได้ 2 นะครับ ปึ๊บ ตอบถูกมีก็เป็น 3 คะแนนนะครับ แล้วก็จัดเรียงสวยๆนะครับผม เมื่อกี้ผมอาจจะจัดเรียงไม่สวย ปึ๊บ ก็ประมาณนี้ครับ ในการทำข้อสอบ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปประยุกต์ใช้เป็นวิชาต่างๆได้นะครับ ที่เราจะเอาไปทำข้อสอบนะครับผม ก็ขอบคุณครับ